สวัสดีครับ วันนี้ครับมีผายิงหนูมาให้ชมนะครับ ความยาว80เซนครับ ไม้บักข่า ไม้มะค่าแต้นะครับ ตัวนี้ความยาว80เซนทำเพิ่งเสร็จครับ ทรง357ลายไม้งามๆนะครับ ดำลาย รายละเอียด เป็นผาสั้นตอก85เซน80เซนครับ ยิงลูกเหล็ก ไกมีเสียบ เข้าไกนิ่มๆนะครับ ไม้ตัวนี้จะหนักก็ไม้ประดู่แล้วก็หนักก็ไม้พะยูงนะครับค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักแน่ เบิ่งลายไม้ครับ ทรง357ร้านเฮียฮงหลังบีโอสยาม <laughs> เดี๋ยวมาลองเบิ่งครับความแม่น ยิงฝาขวดน้ำสีน้ำเงิน การขึ้นยางก็ เข้าลูกปุ๊บ ทุกครั้งผมจะขึ้นเซฟก่อนนะครับ แล้วก็จะ ขึ้นยางสิบ่ขึ้นจั่งซี้นะครับสิหันลงขี้ดิน ขึ้นลำเรียบร้อยครับ ทดสอบระบบเซฟนะครับ บ่ลั่นนะครับ เดี๋ยวมาลองยิงเป้ากันครับ ปลดเซฟ
โอ้โห มีแอร์ดีจังเลย
ระยะนี่ประมาณ
เชื่อ
3 เมตรครึ่งนะครับ ประมาณ3 เมตรกว่าๆ
ดูนี่เด็กขายังไม่ขาดนะเนี่ยขายังไม่ขาด นี่ขายังไม่ขาดเลย เจ๋วไหม
49ก็ประมาณ3 เมตรกว่าครับ เขาเป้าครับ แต่เขายิงอีหลีเขาก็บ่ได้ยิงไกลปานนี้หรอกครับ ยิงอีหลีกับยังเก่งก็บ่เกิน2 เมตร เพราะว่าเขายืนสั่นตอกเขายิงบ่เกิน ก็ เต็มที่ก็บ่เกิน3 เมตรครับเพราะว่าช่วงนี้ตะเฟืองมันล่มแล้วก็ หญ้ามันล่มมัน บางไม้มันก็ค่อนข้างแปลนมันก็บ่เข้ามาใกล้ แต่ว่าระยะทำการซ้ำนี่ก็ เข้าเป้าโอเคครับ บ่ออกซ้ายออกขวา ไปตรงเป๊ะครับ ล่างตรงเป๊ะเลยนะครับ ตรงเป๊ะ
ไม่ต้องไปไม่ต้องไป
ยังโสดอยู่ด้วยครับล่ำนี่
สวยมากเลยว้าว
ค่าโตก็ 2,000 บาทนะครับ ค่าตัวกระบอกนี้อยู่ที่ 2,000 บาท เพราะว่าหยังเพราะว่ามันเฮ็ดยากครับแล้วก็ มันเป็นไม้เนื้อแข็งแล้วก็ ลายงามพร้อมครับ น่าสะสมครับบอกนี่ น่าสะสมเอาเขียนไว้ สะสม เขียนไว้โชว์ในห้องก็ได้ครับ ว่าไม้ลายแบบนี้ผมว่ามันค่อนข้างที่จะงามเลยแหละ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาหน้าพี่ๆน้องๆไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเลยนะครับ สำหรับ FC มีดก็ อีกบ่เกิน3 เดือนนะครับ จะ เพิ่นสิพาลงมีดแล้วเพิ่นว่าอีก3 เดือนแล้วพาเฮ็ดมีด ช่วงนี้ก็เข้าฤดูกาลยิงหนูก็ ใจรักนำนะครับก็เลยมาเฮ็ดปืนยิงหนูเฮ็ดอันนี้ แต่ว่ามีดก็ถ้าเผาถ่านก่อนครับ มีถ่านแล้วก็ ตัดไว้หลายอยู่ครับ ขึ้นรูปขึ้นทรงไว้หลายอยู่แต่ว่ายังบ่ทันตี สำหรับคลิปนี้ก็เบิ่งปืนไปก่อนนะครับ ขอลาหน้าๆพี่ๆน้องๆ FC ไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ